มาครับ เชิญเลยครับ เข้าฉากครับปู่ครับ ปู่ครับมานี่ครับ ปู่ ปู่มาแล้วครับ ปู่ครับมามาปู่ครับเดินดีๆนะครับ ปู่ ระวังจะหมื่นล้มนะครับ อ่าเดินมาเลยครับ ปู่ครับ เดินมาเลยครับ เหี้ยมขนาดวะโอ้ย อาจารย์เอ้า เหยียบตรง โอ้ยเงินไหล
แค่นี้แค่นี้ลูก นั้นพี่ตามมา
เอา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  เอา
โอ้ยเส้นผมยาวเลย
อืม
จะมาถ่ายอะไรไอ้ดอก เห็นได้ไง เออมึงเมาอย่างโชว์
ให้ถ้ากินเขาไป
กินข้าวกันหรือยัง อ๋อมึงก็พูดให้มันชัดเลย
แล้ว อืมอยู่นี่โดนระบบ
อยู่ตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ
อุ้ยฟังรู้เรื่อง ฟังรู้เรื่อง
คนเขาอยากอยู่เขาอยากรู้จักกันเขาต้อง
โดนแล้วค่ะ
แล้ว มีมีแฟนยัง
ยังค่ะ
มีผู้บ่าวหรอ
ยังค่ะ
บอกอ๋อ
ยังไม่มีแฟน
มาผู้บ่าวทางอีสานบ่ อยากอยากอยู่นครพนมบ่
ไม่ค่ะ
ถ้าเอาหน้าคนหล่อๆไปถามนะเขาว่าอยากไปนครพนม
ผู้หญิงเขา
แต่ถ้าเอาหน้ามึงไปพูดเนี่ยหนูไม่ไปนครพนมตลอดชีวิตก็ได้ค่ะพ่อ
ผู้หญิงไม่ชอบแปลว่าผู้หญิงรัก จริงผู้หญิงด่าแปลว่าผู้หญิงรักใช่ไหม น้องว่าพี่ หน้าตาดีวะหรือว่ารูปหล่อ
ไม่ค่ะ
เห็นไหม
เขาเป็นคนซื่อตรงมากเลย
เขาจะเป็น
ไม่ค่ะเขาบอก จริงใจมากคนแบบนี้น่าคบ ปกติเขาจะรักษาน้ำใจคนอื่นนะก็พอดูได้เมื่อไหร่ ไม่เลยค่ะ
พี่ไม่รอตรงไหน
ทุกตรงเลย ทุกตรงเขาบอก
หนูไม่ได้พูดนะคะ
อ๋อก็คือไม่พูดดีกว่าเนาะเพราะว่าเห็นเห็นกันอยู่แล้วเนาะ ถ้าผู้ชายเหลือพี่คนเดียวในโลก
ยอมโสดตลอดชีวิตค่ะ
อ้าวหนุ่ม ห้อยคอเลยด้วย ไป